Sorry ass DJ.
โอ้โหล้อลอยเลยครับ <laughs> เลขเมื่อกี้ล้อลอยเลย โอ้น้ำลงครับ น้ำยังไม่ขึ้น นี่ถ้าเมาลงไปนี่เรียบร้อยเลยครับเนี่ย โอ้น้ำยังไม่ขึ้นเลย คางดำบานเลยครับ ครับผมวันนี้มายิงปลาที่สมุทรสาครครับวันนี้เรามายิงปลากระบอกครับมากัน3นาย นี่ นะครับวันเดี๋ยวดูครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหมไม่ได้ยิงนานจัดเลย ปลากระบอกมันยิงยากครับ มันตัวเป็นกลมๆเอง ครับมากับ มินิชัก39ครับนี่ครับ ก็ยิงกันจงจริงๆแล้วเราหมอเปิดกล้องอยู่ เดี๋ยวผม ฝากกดแล้วก็ติดตามครับช่องปอพองโมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าได้ปลาไหมวันนี้ ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ นี่ไง โอ้ยข้ามหลัง <laughs> มันยิงยากครับ ตัวมันฮันโป้เราเองอะ โอ้ขาวๆไม่ยอมขึ้นครับ ไม่ยอมขึ้นไม่ยอมขึ้นโดนแล้วผมโดนแล้วครับผมโดนแล้วครับ ผมโดนแล้วครับ ดูตัวซะก่อนนี่ <laughs> ปากกระบอกมาถึงสมุทรสาครแล้วครับปากกระบอก เก็บปลาก่อน ตัวใหญ่มันฝังอยู่ล่างเลยครับ ไม่ค่อยขึ้นตัวใหญ่อะ นี่ เฮ้ย เอ้าลูกดอกไปไหนอะ ลูกดอกหลุดปม เฮ้อ ปลากระพงอ่ะอยากได้ เอา ลูกดอกใหญ่มันอย่างนี้นี่เองเว้ย เราก็กุ้มใจกุ้มใจ เบื่อว่ายิงแม่นเนี่ย ฟาดหัวไปอีกแล้ว โดนไหมนะ ไม่โดนอีกแล้วครับ ยิงจังเลยแต่ไม่เคยโดน โดนแล้ว มาแล้วมาอีกแล้ว ยิงยากเหลือเกิน โอ้โหไม่ทันอ่ะ ไปเป็นสายนะโอ้ตัวนี้ เลือกไม่ถูกเหรอหรือยังไงหรือโลภหรือยังไง มันเยอะเกินไป สงสัยมันจะ หายเลยเลงปุ๊บหายปั๊บตัวมันก็ต้อยหนึ่งอะข้างล่าง โดนสักทีสิ หางจุดหางจุด ไอหางจุด นี่หางจุดเหรอ ตัวสวยดิ เฮ้ยพอมันถึงนี่ปุ๊บมันไม่นั่นเลยเว้ย
ก็ใช่ไงผมถึงยิงไม่ได้ยิงไกลอย่างเดียวเลย แล้วมันก็ไม่โผล่ที่พี่ปออ่ะ
เออว่ะ
ปอมองไม่เห็น
มันไม่โผล่มันไปไหนกันไม่รู้ โหตัวเล็กพี่อุ๋งยิงดิ
ข้างล่างดิข้างล่าง
ข้างล่างไหนวะ
น่ะมาแล้วเมื่อกี้เนี้ยมาใต้น้ำมาเลยเมา
เออ ไปดักรอได้เลย
หลังงอเลย ไอ้พี่ปอยิงไม่ยิงเมื่อกี้
โอ้โหมองไม่เห็นนะดิ แม่งฉลาดที่เป่งเลย ไกลๆก็เอาแล้ววะ โอ้โหไกลๆก็เอาแล้ววะโดนด้วยหาลาก
แม่งเอ้ยมาโผล่ตรงที่พี่ปอติดต่อ
โอ้ยมันมาใกล้ๆก็เอาเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพี่อุ๋ง
น่ะ
ไกลๆก็เอา
โอ้โหเต็มเลยพี่ปอ
โดนไหมวะ ตายเลยโดนเลยตายเลยครับ ไกลขนาดนี้ เอาเรื่องอะคางดำเปล่าเนี่ย <laughs> คางดำ
มาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย
คางดำเสียบเป็นปลาปิ้งมาเลยดูดิ เอ้ยคางดำมาแล้วจ้า ไก่ไก่ นี่เอาชักน้อยมานะชักน้อยนะ
นี่ไงโฟยิงหันข้างให้เลยดู
เลือกไม่ถูกอะ
เอาตัวไหนก็ได้
ตัวหน้านู่นเลยละกัน
เรียบร้อยสายยิง
ไม่โดน นี่เรารอช่วงน้ำขึ้นครับปลาไม่มาลุง นั่งยิงอยู่ครับยิง
โอ้ข้าม
ปั๊บ ต่ำต่ำอีกที่ โอ้เรานั่งยิงอยู่ครับมีลุงแก่ๆมานั่งตกอยู่ครับเนี่ย <laughs> จะได้ไหม ดูครับ ยิงกับตก โอ้มันอุ้ย มันตัวเล็กมันเยอะนะ นี่เรารอน้ำขึ้นครับ ปั๊บ
น้ำขึ้นเนาะให้รีบตัก
ครับน้ำขึ้นคนของหนีครับ
<laughs>
<laughs> น้ำลง ตรงหน้ากูเลย ขึ้นมาได้ยังไง น่ะ
ไม่เล็กหรอก
เห็นในน้ำมันเล็กๆมันไม่เล็กนะ
มันลงมันเล็กมันยิงไม่ทัน
นี่เป็นไงอ๋อไม่ได้ครับลุงแกไม่ได้ครับ <laughs> ลวงน้ำแต่ว่ากูว่า
ลุงจะไล่ปลาใหญ่เลย
<laughs> ลุงไล่ปลาดีจังเลยลุง
โอ้ยใหญ่โอ้โห หาแล้ว อุ้ยแม่งว่ายมาเป็น
เต็มเลยนายยันบอกไม่มีตัว
ก็ยังไม่ได้โอ้ดิ เฮ้ยตัวตะกี้เนี่ย เฮ้ยเสียดาย
โอ้โห เอายากเลยเนี่ย
มันต้องลงอย่างนี้พี่ปอ เอามีดผมมา เนี่ยโอ้โห
โอ้โห ไอ้น่ะ
นี่เอาไว้ใกล้สิ
เอา
นี่เขาทุ่มปลาอยู่นี่ อันนี้แล้วโอ้โห เฮ้ยไม่เป็นไรมานี่เป็นแถวนี้
อยู่ข้างหน้าเต็มเลยนี่หว่า
ใหญ่
ใส่ห้อยปั๊บเข้าให้วิ่ง วิ่ง อุ้ย
ใช่หรือพอ
เอาเรื่องเว้ย
ผมเอามีดให้ก่อนเดี๋ยวผ่านเข้ากันนี่แหละ
โอ้ยโอ้ย
เอามีดก่อน
โอ้ยโอ้ย
ยิงไม่ได้
ไม่โดน ตรงนู้นข้างหน้าตรงหน้าหน่อยเข้าไม่ได้เข้าได้แม่งตรงมันไปตรงนู้นเยอะเลยอะป่า ตัวแรกตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะได้ตัวไหม จะได้ตัวไหม ได้ ใส่แทบแตก แหมได้เวลากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวดูปลานะครับวันนี้ ไม่ประสบความสำเร็จครับ ได้ปลานี่ 2 4 6 8 10 ตัวพอดีเป๊ะ10 ตัวพอดีเป๊ะ <laughs> มาเสี่ยงดวงครับ เดี๋ยวผมได้กลับบ้านได้ไป